สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของผมนะสำหรับใครที่ ไม่เคยดูผมมาก่อน ไม่เคยรู้จักผมมาก่อนว่าเฮ้ยไอ้นี่ใครวะเพิ่งเคยไปดูคลิปเป็นครั้งแรก ผมชื่อ ArmMear นะ ผมเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับผมที่ทำช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะ แล้วก็เป็นแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนกับหลายๆคนที่รับชมคลิปนี้อยู่ ผมขอกำลังใจนะครับผมแล้วก็ผมขอคนละ1ไลค์นะครับ ขอแค่คนละ1ไลค์ ช่วยกันกดไลค์เพื่อเปิดการมองเห็นในคลิปผมหน่อยนะครับ เพราะว่าผมอยากที่จะให้สิ่งที่ผมอยากจะสื่อ อยากจะพูด มันเป็นความจริงที่แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายๆคน ยังไม่รู้แล้วก็ น่าจะไม่ได้ฟังแบบเจาะลึกมากนะครับ ช่วยกันกดไลค์ให้ผมหน่อยนะ เพราะอย่างน้อยๆเนี่ย ถ้าสมมติคลิปนี้มันมีวิวสัก 50,000 ก็จะมีแฟนบอลแมนยูสักประมาณ45,000 ที่ได้ฟังคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมไม่ได้คาดหวังให้แฟนบอลกลุ่มน้องๆนะ ที่อายุไม่เยอะมากนะ เข้าใจในสิ่งที่พี่กำลังจะพูด คลิปนี้มันอาจจะฟังดูซีเรียสแล้วก็เคร่งเครียด อันนี้พี่ต้องขอโทษพวกเราเอาไว้ด้วย พี่ขอสัญญาว่าคลิปหน้าพี่จะตลกเฮฮากินเกรียนสไตล์วัยรุ่นลินการ์ดเหมือนเดิม แต่ผมคาดหวังให้แฟนบอลแมนยูนะครับ อายุ 18 ถึง 24 หรือว่าพี่ๆ คนที่อายุเยอะมากกว่าผม คนที่เริ่มต้นเชียร์ปี 90 ปี 95 หรือว่าปี 99 นะครับทริปเปิลแชมป์ได้ทำความเข้าใจเรื่องนี้ แล้วก็รู้ว่าณตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับสโมสรบ้าง และนี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำไมผมถึงทำคลิปนี้ขึ้นมา แทนที่จะทำข่าวตลาดซื้อขาย ส่วนสำหรับคอมเมนต์ในคลิปนี้ ถ้ามัน toxic มาก ถ้ามันหยาบคายมาก ผมจะขออนุญาตแบนทิ้งให้หมด สวัสดีแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคนณตอนนี้เป็นเวลาตี 2ผมรู้สึกนอนไม่หลับ เพราะว่าผมเบื่อ ผมเศร้า ไม่รู้ว่าพวกคุณจะเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าอะไร ผมจะโพสต์คลิปวิดีโอนี้ประมาณตอนเที่ยงก็คือประมาณวันจันทร์นั่นแหละ วันจันทร์เป็นวันที่ปาทริสเอฟร่าอยากที่จะทำให้ทุกคนหัวเราะ แต่ทว่าผมต้องขอโทษด้วยสำหรับแฟนๆ ที่รอคอยวิดีโอในวันจันทร์ของผม เพราะผมจะอัพคลิปแบบนั้นไม่ได้ ในเมื่อผมไม่มีความสุข ทุกๆ เป้าหมายที่เป็นเป้าหมายหลัก แฟนๆ ต้องเข้าใจว่า มันไม่ใช่ว่าคุณซื้อมา 5 6 7 หรือ 10 คน และทีมคุณจะดีขึ้น แต่อย่างน้อยเนี่ยมันต้องมีเป้าหมายหลักของคุณ ผมคิดว่าน่าจะหมายถึงเจดอนซานโชนะครับ ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถทำมันได้สำเร็จเลย แม้แต่ครั้งเดียว โอ้โห ซึ่งมันจะตรงกับบทให้สัมภาษณ์ของหลุยส์ฟานกาลนะครับ น้าหลุยเนี่ยเคยออกมาบอกนะครับว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ย เคยที่จะเอาเป้าหมายลำดับที่ 5 นะ มาเข้าทีม ก่อนหน้านี้เรามีเซอร์บ๊อบบี้ชาลตัน เรามีจอร์จเบส พวกเขาเหล่านี้ต่างพยายามสร้างประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ให้กับสโมสร ทุกคนช่วยกันสร้างจนสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ ทุกอย่างกลายเป็นประวัติศาสตร์ เราจะต้องเคารพมัน แต่จะมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่จะพยายามทำลายมรดกที่สืบทอดตำนานเหล่านี้ให้หมดสิ้นไป พวกเขากำลังทำอะไรล่ะทำเพื่ออะไร เพื่อธุรกิจใช้หรือเปล่า เมื่อเราต้องการที่จะซื้อตัวนักเตะ ต้องการที่จะซื้อตัวผู้เล่น พวกเขาจะมีราคาค่าตัวอยู่ที่ 20 ล้านปอนด์ แต่เรากลับพยายามที่จะซื้อเขาเหล่านั้น ด้วยราคาค่าตัว 100 ล้านปอนด์ และในเวลานี้ผู้เล่นเหล่านั้นไม่ต้องการเงินจากพวกเราอีกต่อไปแล้ว ผู้อำนวยการด้านกีฬาของสโมสรฟุตบอลชั้นนำแห่งหนึ่ง โทรมาหาผม แล้วเขาขอให้ผมเนี่ยช่วยบอกแมตต์จัดให้รับโทรศัพท์เขาที ผมคิดว่าน่าจะเป็นสโมสรโมนาโกนะครับ เกี่ยวกับเรื่องดีลของเบอร์นัวบาเดียชิล คุณจำได้ไหมครับว่าเคยมีการเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยยื่น Official Bid นะครับ เสนอเงินอย่างเป็นทางการให้กับสโมสรโมนาโกในการซื้อตัวบาเดียชิล แต่ทว่าโมนาโกเนี่ยบอกปัดข้อเสนอนั้นทันที เอฟราบอกว่ามีผู้อำนวยการด้านกีฬาของสโมสรฟุตบอลชั้นนำแห่งหนึ่ง ไม่ได้ระบุนะครับว่าสโมสรไหน ไม่ระบุว่าประเทศไหน แต่เอฟราเป็นคนฝรั่งเศสอ่ะ นั่นหมายความว่ามีโอกาสสูงที่สโมสรในฝรั่งเศสนั่นแหละ ที่เป็นคนบ้านเดียวกับเอฟราเนี่ยจะโทรหาพี่ติ๊ก จะโทรหาเอฟรา แล้วสโมสรไหนมีข่าวกับแมนยูช่วงที่ผ่านมาโมนาโกถูกไหมครับ เรื่องของเบอร์นัวบาเดียชิลเขาโทรมาหาตัวเอง แล้วขอให้เจ้าตัวเนี่ยบอกแมตต์จัดหน่อยให้ช่วยรับโทรศัพท์ มันบ่งบอกอะไรถึงการทำงานของทีมงานซื้อขายเรา ยังไม่หมดนะครับ เอฟรายังได้บอกว่าสโมสรณเวลานี้ควรหยุดทำตัวหยิ่งผยอง ควรลดอีโก้ลงได้แล้ว ในขณะเดียวกันณเวลานี้ บางคนในสโมสรไม่ให้ความเคารพหรือเห็นหัวเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน บางคนในสโมสรไม่ให้ความเคารพหรือเห็นหัวเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันด้วยซ้ำ ความจริงที่แฟนบอลไม่เคยรู้เกี่ยวกับเวลาเจรจาซื้อตัวนักเตะเลยหลังจากที่ป๋าวางมือ ทีมงานซื้อนักเตะเนี่ยจะส่งทนายไปคุยกับผู้เล่น ซึ่งสมัยเซอร์เฟอร์กี้ เดวิดกิล จะซื้อตัวนักเตะ เขาจะไปพบกับนักเตะคนนั้นด้วยตัวเอง แต่ทว่าณตอนนี้เรากลับส่งทีมกฎหมาย ส่งนักบัญชีไปเจอตัวนักเตะแทน และเมื่อเราส่งพวกเหล่านี้ไปคุย ตัวนักเตะก็จะพูดถึงเรื่องตัวเลข เขาจะคิดถึงแต่เรื่องเงิน ซึ่งแน่นอนว่าทีมงานที่ส่งไปเนี่ย พวกเขาเหล่านี้ไม่ใช่คนที่เข้าใจฟุตบอล ซึ่งณเวลานี้โอเล่กำลังพยายามเปลี่ยนเรื่องนั้น มันเป็นสิ่งที่พวกคุณไม่เคยรู้เลย เขาน่ะไม่ได้อยู่ในทีมงานซื้อขายนักเตะ แต่เขาขอเอ็ดวูดเวิร์ดเป็นส่วนหนึ่งของทีมงานซื้อขาย เพื่อที่เขาเนี่ยจะได้พูดคุยกับนักเตะ เขาพยายามทำตามสิ่งที่เซอร์เฟอร์กี้เคยทำ ผมจะยกตัวอย่างให้คุณฟังนะ ยกตัวอย่างเช่นฟลอเรนติโน เปเรส ประธานสโมสรเรอัลมาดริด คุณรู้ไหมว่าเขาทำอย่างไรกับผู้เล่นแบบคาริมเบนเซม่า วาราน หรือแม้กระทั่งเมซุตโอซิล เขาจะสามารถส่งเซียดินซีดานไปคุยก็ได้นะ แต่เขาเลือกที่จะไปหานักเตะเหล่านั้นด้วยตัวเองเลย เลือกที่จะนั่งเครื่องบินไปหาเลย ในตอนที่เรามีเซอร์เฟอร์กี้หรือว่าเดวิดกิล เราจะไม่ได้ยินข่าวลืออะไรพวกนี้จากหน้าหนังสือพิมพ์เลย หมายถึงพวกข่าวลือต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟานเพอร์ซี่ ตัวผม วิดิต เฟอร์ดินานด์ทุกอย่างมันเกิดขึ้นแบบรวดเร็วมาก เมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการผู้เล่น พวกเขาจะเข้าไปพูดคุยกับนักเตะแบบตัวต่อตัว เรื่องดีลของดอนนี่ฟานเดอร์เบกเนี่ย เป็นนาซาหรือเปล่าครับ ที่อยากจะขายฟานเดอร์เบกให้เราทำไมผมรู้สึกว่าทีมงานซื้อขายแม่งไม่กระตือรือร้นเลย ถ้าไม่ใช่เอ็ดวินฟานเดอร์ซาเนี่ย เราจะมีโอกาสได้ตัวดอนนี่ฟานเดอร์เบก ราบลื่น แล้วก็ราคาค่าตัวเนี่ยไม่โดนโกงขนาดนี้เหรอสำหรับคนที่พูดว่าก็เราได้นี่ไงดอนนี่ฟานเดอร์เบกไงก็พอแล้ว นั่นแปลว่าคุณไม่ได้ตามตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ของแมนยูไนเต็ดแบบเจาะลึกเลยครับ สิ่งที่คุณรู้คือมันเป็นเรื่องแบบผิวเผินมากๆ อันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับ อีกเหตุผลหนึ่งที่ผมตัดสินใจทำคลิปในวันนี้ เพราะตอนที่ผมพากย์บอลที่เพจเนี่ย ผมเจอน้องคนหนึ่งมาคอมเมนต์บอกว่าพี่ว่าโอเล่แม่งโง่ไหมแม่งไม่เซ็นสัญญาคว้าตัวซานโช แค่บอกว่าโอเล่โง่ที่ไม่เซ็นซานโชนี่ผิดนะครับ โอเล่เนี่ยอยากได้ซานโชที่สุดแล้ว แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือโอเล่ผมย้ำอีกครั้งนะ ไม่มีอำนาจครับ ผู้จัดการทีมไม่มีอำนาจในการซื้อตัวนักเตะเข้ามาสู่สโมสร แค่เรื่องพวกนี้บางคนก็ไม่รู้ซะแล้วอ่ะ ผมเคยได้ยินเรื่องหนึ่งนะครับ แมตต์จัดที่เป็นมือขวาของเอ็ดวูดเวิร์ดเคยไปทำการเจรจา ซื้อตัวนักเตะ ผมจำไม่ได้ว่าเป็นใครนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าเป็นใคร อันนี้ข้อมูลแบบว่าอาจจะไม่แน่นมากพอต้องขออภัยด้วย แต่ถ้าเกิดใครจำได้ช่วยคอมเมนต์บอกมาหน่อย เพราะว่าคลิปนี้ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะ เหมือนจัดเนี่ยต้องถามชื่อนักเตะคนนั้น ในระหว่างการเจรจา คือมึงจะไปซื้อตัวเขา แต่มึงยังไม่รู้เลยว่านักเตะคนที่มึงจะซื้อเนี่ยชื่ออะไร นอกจากนี้เอฟล่ายังได้พูดถึงโชเซ่มูรินโญ่ด้วย ซึ่งเอฟล่าเนี่ยเป็นนักเตะเก่าคนเดียวนะครับผมที่มูรินโญ่เนี่ยยอมให้เข้ามาพูดคุยในห้องแต่งตัว เรื่องนี้เนี่ยบางเพจนะครับผมไปดูมาแล้วนะครับใน Facebook บางเพจเขาอาจจะไม่ได้ลงลึกมาก เขาบอกว่าโชเซ่มูรินโญ่เนี่ยรักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากๆแมนยูไนเต็ดเป็นทีมในฝันของโชเซ่มูรินโญ่มาโดยตลอดนะครับ แต่ทว่าน้ำมูเนี่ยรู้สึกผิดหวังมากๆ เมื่อเข้ามาแล้วเห็นการทำงานของนักเตะ ผมคิดว่าน่าจะอายุไม่เกิน 25 นะครับ น่าจะ 20-25 เป็นพวกดาวรุ่งที่กำลังขึ้นมา เขาไม่ชอบการทำงานของทีมที่มีนักเตะเยาวชนเยอะ มีนักเตะที่กำลังเริ่มโตอ่ะ วัยแบบเห่อหมออ้อยเอาง่ายๆประมาณนั่นแหละ แล้วก็เปรียบเทียบนะครับว่าตอนที่คุมเชลซีเนี่ยชอบนักเตะ ที่เป็นผู้ใหญ่มากกว่านะครับ เพราะว่าคนเหล่านั้นเนี่ยนักเตะที่อายุเยอะ มีวุฒิภาวะเยอะเนี่ยเป็นผู้ที่มีจิตใจเข้มแข็งแข็งแกร่งและพร้อมที่จะทำงานหนักเพื่อสโมสรปัญหาในปีที่ 2 ที่มูรินโญ่คุมทีมเนี่ยมันมีเยอะมากๆนะครับแต่สุดท้ายมูรินโญ่ก็พาทีมจบอันดับที่ 2 ได้ซึ่งมันจะตรงกับบทให้สัมภาษณ์ของมูรินโญ่นะครับผมที่เคยบอกไว้ว่าตอนที่พาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจบด้วยการเป็นรองแชมป์เนี่ยอันดับ 2 เป็นผลงานที่ดีที่สุดในชีวิตตั้งแต่คุมทีมมาตอนนั้นหลายๆคนเนี่ยก็ด่ามูรินโญ่ว่าน้ำมูมึงบ้าหรือเปล่าแชมป์ก็ไม่ได้ทำไมถึงมาบอกว่าคุมทีมได้รองแชมป์ดีสุดวะเลอะเทอะนะมู การที่สามารถทำทีมจบรองแชมป์ได้เมื่อซีซั่นที่แล้วมันถือว่าเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผม ซึ่งณเวลานี้หลายคนน่าจะเข้าใจสิ่งที่ผมพูดแล้ว ผมไม่สามารถออกมาวิจารณ์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในที่สาธารณะได้ตลอดเวลาหรอกนะ ผมไม่ค่อยอยากที่จะนึกถึงหรือว่าพูดถึงมัน แล้วผมก็มีความรู้สึกว่าผมไม่จำเป็นต้องพูดเรื่องนี้อีกแล้วเพราะทุกอย่างมันได้ถูกอธิบายไปหมดแล้ว และสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมอยากจะพูดอยู่2เรื่อง คือ 1 ช่วงเวลาเนี่ยมันได้บอกทุกอย่างกับ 2 ปัญหายังคงมีอยู่ที่นั่น หมดเรื่องของมูรินโญ่ไปนะครับเอฟร่ายังได้พูดถึงอัฟรามเกลเซอร์นะครับผมได้เจอกับอัฟรามเกลเซอร์หลายครั้ง ผมรู้ว่าแฟนๆแมนยูไนเต็ดเนี่ยเกลียดตระกูลเกลเซอร์มากๆ แต่คุณเชื่อผมเถอะว่าเขารักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฮะ ผมอ่านครั้งแรกแล้วเฮ้ยจริงเหรออัฟรามเกลเซอร์เนี่ยนะรักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เอฟร่าบอกนะครับว่าตอนที่เขาเจอกับอัฟรามเกลเซอร์เป็นเกมที่พบกับปารีสแซงต์แชร์แมง เขาได้พูดคุยให้ feedback บางอย่าง และคุณเชื่อไหมอัฟรามเกลเซอร์ไม่รู้เรื่อง เพราะบางทีเนี่ยคนที่เขาเชื่อใจคนที่มีอำนาจ เขาไม่ได้ให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับตัวของอัฟรามเกลเซอร์ ก่อนที่คุณจะพูดกันว่าเกลเซอร์เอาเกลเซอร์เอาคุณใจเย็นๆลงก่อนนะผมจะพูดตรงๆกับคุณนะเพราะมีหลายคนสงสัยว่าทำไมผมถึงไม่กลับมาที่สโมสรทำไมผมถึงไม่ยอมทำงานให้กับสโมสร ผมน่ะอยากเป็นทูตสโมสรอยู่แล้ว แต่ว่าคุณไม่จำเป็นที่ต้องมีตำแหน่งเลยเพราะแม้แต่ว่าเด็กเนี่ยเด็กนะครับ ก็เป็นทูตสโมสรได้ทุกคนเป็นได้ผมไม่ได้แคร์ตำแหน่งอะไรเลยสิ่งที่ผมต้องการคือการช่วยสโมสรแห่งนี้ซึ่งผมคิดนะครับว่าจากการที่ พี่ติ๊กหรือว่าเอฟล่าเนี่ย พูดถึงอัฟรามเกลเซอร์ว่ารักสโมสรแต่เขาไม่ได้พูดถึงโจเอลเกลเซอร์ซึ่งผมคิดว่าปลิงที่แท้จริงเนี่ยน่าจะเป็นโจเอลเกลเซอร์ที่สนใจเงินมากกว่าฟุตบอลสนใจธุรกิจมากกว่าฟุตบอล เพราะจากข่าวที่ผมอ่านมานะครับผม ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่า เขาคือสาเหตุหลักๆณเวลานี้ที่ไม่ยอมอนุมัติเงินซื้อเจดอนซานโชซื้อนักเตะในตำแหน่งปีกขวา อาจจะมีสักวันหนึ่งที่ผมได้กลับไปทำงานให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อีกครั้งหนึ่ง แต่ผมขอสัญญาว่าผมจะทำงานด้วยความภักดี ผมจะไม่โกหกใครก็ตามที่รักสโมสรน่าจะหมายถึงแฟนบอลนะครับผมคิดว่าคนบางคน ที่ณปัจจุบันทำงานให้กับสโมสรแห่งนี้กำลังสร้างความเสียหายกำลังทำลายประวัติศาสตร์ทุกอย่างที่สโมสรแห่งนี้สร้างมา และนี่จึงเป็นเหตุผล ที่ผมต้องออกมาพูดความจริงให้กับแฟนๆ โปรดเคารพในประวัติศาสตร์ของพวกเรา เราทำงานกันอย่างหนักเพื่อให้มาถึงจุดนี้ ตั้งแต่ผมทำช่องมานะ 3 ปีตั้งแต่เริ่ม cast ฟีฟ่าออนไลน์ 3 เปลี่ยนมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์สายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำข่าวบอล ในเพจไลฟ์ ROV และปัจจุบันก็เปลี่ยนมาพากย์บอลนะครับ นี่เป็นการทำงานที่แบบ ผมเครียดที่สุดนะ ผมบอกเลย ผมบอกแฟนผมว่าผมเครียดมาก ผมอ่านแต่ละประโยค ผมแปลแต่ละประโยค ก่อนที่จะนำมาเรียบเรียงแล้วก็ทำคลิปเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่สะเทือนใจอ่ะ ถ้าคุณรักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ คุณเชียร์สโมสรนี้ด้วยใจรักจริงๆนะ คุณจะรู้สึกแบบเดียวกับผมว่าเหี้ยนี่มันอะไรวะ บางเรื่องเนี่ยผมไม่เคยรู้มาก่อนด้วยซ้ำนะครับ ไอ้เรื่องที่แบบว่าเอาทีมกฎหมายเอานักบัญชีหาเหวอะไรเนี่ย ไปคุยกับนักเตะตอนที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวเข้ามา ผมไม่เคยรู้มาก่อนครับ และผมเชื่อเลยว่าเรื่องนี้บางคนก็ไม่รู้ กระทั่งผมตอนแรกผมยังคิดเลยว่าแม่งเป็นบทให้สัมภาษณ์ธรรมดาที่แบบพี่ติ๊กแม่งออกมาด่าบอร์ดบริหาร เกี่ยวกับการซื้อตัวนักเตะที่ล่าช้า ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต อะไรขนาดนี้นะครับ เห็นว่าผมยังมองข้ามมันไปเลยอะ ถ้าเป็นสโมสรอื่นไปซื้อตัวแฮร์รี่แม็กควายเนี่ยราคาค่าตัวจะอยู่ที่ประมาณ60ล้าน แต่พอเป็นแมนยูโดนโกงไปดิ โอ้โหเป็นไง ตัวเลขเท่าไหร่อะที่ซื้อมากองหลังค่าตัวแพงที่สุดในโลก จะไปกวนตีนเขาเจอเขากวนตีนกลับ ผมบอกตามตรงนะครับว่าผมเคยอยากให้สโมสรเนี่ย ปลดโอเลกุน่าโซชาจริงๆครับ ตอนที่ทำทีมแพ้นิวคาสเซิลไม่เชื่อคุณย้อนกลับไปฟังดูไลฟ์สดผมก็ได้ ลองไปหาดู ผมตั้งหน้าปกว่าลาก่อน ถามว่าทำไมนะตอนนั้นผมอยากให้ปลดโซชา เพราะว่าเราแพ้นิว ผมมองถึงผลประโยชน์ของสโมสร ถ้าสโมสรถึงขั้นแบบว่า อยู่กลางตารางอ่ะ โอเล่ต้องรับผิดชอบนะครับ ต้องรับผิดชอบจริงๆ แต่สุดท้ายนะฮะ เมื่อผมได้รู้ เรื่องราวที่มันลึกขึ้นไปอีก ผมได้รู้ความจริงว่า โอเล่กุน่าโซชาคือคนที่พยายามต่อสู้นะครับผมเพื่อแฟนบอล คือคนที่พยายามจะปรับเปลี่ยนทุกอย่างถึงแม้ว่าเขาจะตัวคนเดียวนะครับ การปลดโอเล่กุน่าโซชาสมมติตั้งพอสมาปลดโอเล่ มันไม่ใช่การแก้ปัญหานะครับ เปรียบสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเป็นต้นไม้ใหญ่ ไม่ว่าคุณจะปลดฟันเกา ปลดมูรินโญ่ ปลดโอเล่ มันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ มันเหมือนเป็นการตัดต้นไม้ที่กลางต้นน่ะ แต่รากมันยังฝังลึกอยู่นะครับ รากมันยังฝังลึกอยู่ บอกว่าโอเล่มือไม่ถึง ผมยอมรับนะครับว่าโอเล่กุน่าโซชาเนี่ยโปรไฟล์สู้เยเกนคล็อปสู้เป๊ปกวาร์ดิโอลาไม่ได้อยู่แล้ว แต่คนก่อนหน้านี้โชเซ่มูรินโญ่อะ เขามือไม่ถึงแล้วครับ และการที่คุณปลดโค้ชได้โค้ชคนใหม่มา สมมติแต่งตั้งพอสมาอย่างที่บอกไป แต่คุณต้องไม่ลืมนะครับว่าแนวทางของผู้จัดการทีมแต่ละคนเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน แผนการเล่นแท็กติก การครองบอลคุณดูดิ บอลของฟันเก่า บอลของมูรินโญ่บอลของโอเล่กระทั่งบอลของเดวิสมอยบอลของป๋า มันยังแทบจะแตกต่างกันเลยครับ ผู้จัดการทีมเนี่ยจะมีการจัดการทีมที่แตกต่างกัน มีแนวทางของตัวเองที่ชัดเจน มูรินโญ่ต้องการผู้เล่น ที่โอเคอายุเยอะ เขาไม่ชอบทีมเด็ก ในขณะที่โอเล่ต้องการทีมเด็ก ต้องการทีมแบบเพื่ออนาคต ต้องการวางรากฐาน มีการนำแนวคิดแบบ Class of 92 มา United Way ไปฟังของพี่แนทได้เลยนะครับ ดูบอลกับแนทปลดโค้ชคนหนึ่งแผนการเล่นก็แตกต่างกัน ก็ต้องโละผู้เล่นนะครับผม แล้วก็ซื้อคนใหม่เข้ามา ให้มันเหมาะกับแผนที่โค้ชคนนั้นเนี่ยต้องการ สุดท้ายมันก็จะวนลูปไปเรื่อยๆครับ วนลูปไปเรื่อยๆ ผมเป็นคนหนึ่งนะที่ผมยอมรับว่า ผมก็ไม่ค่อยเชื่อมั่นในตัวโซชาสักเท่าไหร่นะครับ แต่เท่าที่ตามมาจากในยุคมูเนี่ย ปัญหามันไม่ได้เป็นที่โค้ชนะครับ มันสะสมมานานมากๆ มันลามเป็นไฟลามทุ่งมาจนถึงผลงานในสนามอ่ะ แล้วก็ทีมซื้อดอนนี่ฟานเดอเบกที่ไม่ใช่เป้าหมายหลักที่เขาต้องการมา เป้าหมายหลักที่เขาต้องการคืออะไรครับ ตัวรุกฝั่งขวา ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วว่า ปัญหาของแมนยูไนเต็ดคือทีมเราแม่งเอียงซ้าย ประสิทธิภาพของตัวรุกฝั่งขวาเราแม่งแทบไม่มีเลยครับ แม่งห่วยมากฝั่งขวา โอเล่ต้องการปีกขวา ต้องการตัวรุกฝั่งขวา ซื้อฟันเดอร์เบกมา ความผิดโอเล่เหรอครับ ตอนนี้มีข่าวว่าจะได้เตเลสมา ก็เป็นแบ็กซ้าย ดีครับ เราได้อเล็กซ์เตเลสมาทำให้สล็อตนักเตะเราแข็งแกร่งในเรื่องของแบ็กซ้าย แต่มันไม่ใช่ตำแหน่งที่เราต้องการจริงๆครับ มันไม่ใช่ตำแหน่งที่เราต้องการจริงๆ แล้วเราไม่สามารถขายใครไปได้เลย ขายส่วนเกินของทีมออกไปได้เลย สักคนเดียว แต่ผมไม่เถียงนะครับว่าบางครั้งผมก็ไม่เห็นด้วยทั้งหมดกับสิ่งที่โอเล่ทำนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการเปลี่ยนตัวที่มันช้าเกินไป การไม่มั่นใจในขุมกำลังมานั่งสำรอง การที่ไม่ยอมเสี่ยงนะครับ แต่ว่าไอ้เรื่องนี้ ไอ้เรื่องที่จะให้ปลดเขาเลยเนี่ยมันไม่แฟร์เลยนะครับ แล้วผมคิดว่ามันเร็วเกินไปหรือเปล่า สุดท้ายครับโอเล่อาจจะ คุมทีมไม่ดีเลย ฤดูกาลนี้แพ้รวดเดี๋ยวจะมีช่วงที่เจอเอเวอร์ตันเจอสเปอร์เจออาร์เซนอลลองไปดูตารางโปรแกรมพรีเมียร์ลีกดีๆเจอแบบติดๆกันเลยนะครับทีมแบบว่า big name นะฮะสเปอร์ปีนี้เสริมโหดมากเอเวอร์ตันไหนจะอาร์เซนอลที่ฟอร์มกำลังดี อาจจะแพ้รัวๆแล้วก็ สุดท้ายโซชาโดนปลดผมก็ยังเชื่อว่า อย่างที่มูรินโญ่บอก เวลาจะบอกพวกเราเอง สุดท้ายปัญหามันยังอยู่ที่เดิม ผมทำคลิปนี้เพราะว่าผมรักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ผมมาถึงจุดนี้ได้เพราะว่าสโมสรแมนยูไนเต็ดให้งานกับผม ให้ผมมีเงินนะครับซื้อข้าวกินนะผมพูดอย่างนี้นะ ถอนหายใจบ่อยมาก โอเคเจอกันใหม่กับคลิปตอนเย็นนะครับรู้สึกจะเป็นฟีฟ่าออนไลน์4นะเจอกันนะครับผม ก็ ไปแล้วครับบ๊ายบาย